วิกฤตแรงงานปะทุ เมื่อความอดทนสิ้นสุดลง อะไรจะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจกัมพูชา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ข่าวตองหนึ่ง วันนี้เรามีประเด็นร้อนจากประเทศเพื่อนบ้านมานำเสนอครับ สถานการณ์ความตึงเครียดด้านแรงงานในกัมพูชากำลังปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อแรงงานหลายพันคนได้รวมตัวประท้วงครั้งใหญ่ เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ ภาพความตึงเครียดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เกิดขึ้นบนทางหลวงหมายเลข 3 บริเวณหน้าโรงงานตารัน ในจังหวัดกำปงสปือ ประเทศกัมพูชาครับ ล่าสุดมีรายงานว่ากลุ่มผู้ประท้วงซึ่งเป็นแรงงานของโรงงานได้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่องจากหลักร้อยสู่หลักพัน คาดการณ์ว่าในขณะนี้มีผู้ร่วมชุมนุมแล้วกว่า 3,500 ถึง 4,000 คน พวกเขาได้ทำการปักหลักชุมนุมและปิดถนน ส่งผลให้การจราจรบนเส้นทางสายสำคัญนี้เป็นอัมพาต รถติดสะสมยาวกว่า 10 กิโลเมตร สร้างผลกระทบเป็นวงกว้าง อะไรคือชนวนเหตุที่ทำให้แรงงานจำนวนมากตัดสินใจออกมาเคลื่อนไหวบนท้องถนน ข้อเรียกร้องของพวกเขาคืออะไร เราไปดูรายละเอียดกันต่อครับ เจาะลึกข้อเรียกร้องและคำขู่ แกนหลักของการประท้วงในครั้งนี้คือข้อเรียกร้องที่เกี่ยวข้องกับค่าแรงและสวัสดิการ กลุ่มผู้ประท้วงระบุว่าสภาพความเป็นอยู่และผลตอบแทนที่พวกเขาได้รับ ไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพ และภาระงานที่ต้องแบกรับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการเรียกร้อง แต่ปัญหาเหล่านี้ถูกสะสมมาเป็นเวลานาน และยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังจากทางโรงงาน สิ่งที่น่าจับตามองคือการยกระดับการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ กลุ่มผู้ประท้วงได้ยื่นคำขาดและส่งสัญญาณเตือนไปยังโรงงานและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องว่า หากข้อเรียกร้องของพวกเขายังคงถูกเพิกเฉย พวกเขาพร้อมที่จะปลุกระดมแรงงานทั่วประเทศให้ลุกฮือขึ้นประท้วงพร้อมกัน ซึ่งอาจนำไปสู่การหยุดชะงักของภาคอุตสาหกรรมในวงกว้าง และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของกัมพูชาโดยตรง สถานการณ์นี้นับว่าน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในภาคแรงงานของกัมพูชาที่รอวันปะทุขึ้นมา การที่แรงงานรวมตัวกันได้หลายพันคน และกล้าที่จะยกระดับข้อเรียกร้อง ถือเป็นสัญญาณสำคัญที่ทั้งนายจ้างและรัฐบาลต้องหันมาทบทวน และหาทางออกอย่างจริงจัง การประท้วงในครั้งนี้จะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น หรือจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแวดวงแรงงานกัมพูชา และทางโรงงานรวมถึงรัฐบาลจะตอบสนองต่อข้อเรียกร้องและคำขู่นี้อย่างไร เราคงต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไปครับ หากมีความคืบหน้าทีมข่าวของเราจะรีบนำมารายงานให้ทราบโดยทันที สำหรับวันนี้เวลาของรายการข่าวตองหนึ่งก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ได้ในครั้งหน้า สวัสดีครับ